โอ้โหเนี่ยผสม ผสมกับใบไม้ ดูถุงมือแม่เนี่ย
ยังไม่ได้บอกเขาเลย
ฮะ
สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับช่อง
อ้าว
ช่อง RNn The Family นะครับ ก็วันนี้ วันนี้ว่าง
หา
แม่หาเรื่องหางานก็มาปลูก
ไม่ก็เห็นต้นนี่มัน
แก้วสารพัดนึก
ต้นนี้มันโตแล้ว มันก็ต้องเปลี่ยนกระถางออกมาที่
นี่นะครับทุกคนแก้วสารพัดนึกเนี่ยใบมันเป็นไรเนี่ยใบไหม้โดนแดดนะเนี่ย
โดนแดด โดนแดด
ก็อันนี้เราเพาะกันเองนะครับ ก็แยกมาจากหน่อเราไปซื้อที่ตลาดนะเนาะตอนนั้นนะ
หนอ แล้วมันเป็นไข่
ซื้อที่ตลาดแล้วมันมีไข่เขาบอกมันมีไข่อยู่ที่กก
อือฮึ
เราก็เอามาแยกได้ตั้งเจ็ดแปดต้น
แยก
นี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยโตแล้วน่าจะกี่เดือนแล้วเนี่ย
แต่ขยันมาก แบ่งได้ทีละต้นท้องต้น
แล้วมันจะรอดไหมนั่นน่ะ
อืมรอดิเนี่ยดินนะทุกคนใช้แบบนี้เนี่ยดินนะ
เอามาปลูก
แล้วผสมกับใบไม้
เขามีทุกที่รู้ดินนะ
ฮะ
มันน่าจะมีแถวบ้านแล้วอย่างเดียวมั้งดินนั้นนะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นดินแบบ
อืม
ดินเขาเรียกอะไรดินเจ็ดถุงร้อยอ่ะเจ็ดแปดถุงร้อยเอามาผสม
อ่า เจ็ดถุงร้อยผสมกับใบไม้ ใบหูกระจงใบอะไรก็ได้
หางาน
เนี่ยแล้วก็ใส่ อ๋อนั่นให้แม่ดิ
เอาอีกปะล่ะแม่แล้วงั้นมานั่งทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ต้องปลูกให้แม่ปลูก เนี่ย ดินพอปะเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ถางยังใหญ่เลยต้นไม้เล็กน้อย
นี่ดูถุงมือนะคะนี่ถุงมือปลูกต้นไม้
เอาถุงมือมอไซค์มานะ
<laughs> วันอันแต่ไม่มีไม่ใช่ มันไม่มีถุงมือนั้นหมด แกะ
โหมดอีกแล้ว
แกะอันนั้นให้แม่
มดดำไม่เป็นไรหรอก
เอาผสมเลย
ผสมกับต้นหูกระจงอ่ะไม่ใช่ต้นใบ
ใบ
ใบหูกระจง
มานี่เอามาให้แม่
แล้วนี่ไม่ใส่ถุงมือนะอย่าเขาดูนะ ไอเขาเรียกอะไรดินนะ ดินเข้าเล็บอีกต้องตัดเล็บอีก มันมีต้นลูกมันด้วยนั่นน่ะเนี่ยในเนี้ย
หรือจะแยกอีก
ไม่แยกแล้วเอาลงไปด้วยกันเลยเอาสองต้นลงไปด้วยกันเลยก็ได้
อืม
แม่ดินมันยังนั่นน้อยอยู่เลยในกระถางอะ
โอ้ยเยอะแล้วนะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
แล้วแม่เอานี้ใส่ไปนะจมลงไปข้างล่างเลยนะ
เนี่ยเยอะ เอาอีกเนี่ย
ไหนแล้วแม่ดินมันยังนั่นอยู่เลย
ดูดิ
จะปลูกรอดไหมเนี่ย
รอดดิ
แต่ก็น่าจะรอดแล้วต้นไม้ที่บ้านเต็มหมด
อืม
ถ้าใครที่ตามกันอาจจะรู้ต้นต้นไม้เราเราเยอะมาก
เนี่ย
ต้นไม้ที่บ้าน
นี้
แม่ก็อยู่งัดแงะให้เอาต้นใหญ่เลยเนี่ย
เออ
เอารวมกันเนี่ย
อืม
เนี่ย ตรงนี้ ได้ไหม
ได้แล้วได้
ได้แล้ว
รากมันเยอะมันไม่ตายแล้ว
งั้นใส่ใส่ทรายไปด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราจะดูมันมันมีไข่ไหมนะเผื่อเราไปแยก
แม่มามามาเยอะแล้วพอแล้ว อ่ะ
นี่ทุกคน
อ่ะใส่มาเลย
ดินมันยังน้อยอยู่เลยเนี่ย
ไม่น้อย จะให้สูงกว่านี้อีกเหรอ
แม่ยกขึ้นดิ เอาใส่เข้าไปอีก
อ่ะโอเค
อืม
มัน
ต้นเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวมันก็แตก
เออเพราะว่ามีลูกอีก
มันมีต้นเล็กๆอีกอะ
เหนื่อยซะแล้ว
หาหางาน
โอ้ต้องไปเอาใบไม้มาให้แม่อีก เอาใบไม้อีกเพราะว่าอีกกระถาง
มีอีกหรือใบไม้อะ
อีกเจ็ด
เดี๋ยวไปเอามานะ
นี่ไงนี่ไปใส่นี่ ขี้เกียจแล้ว เสียหมดเลยใบอ่ะ โดนแดดอ่ะ แม่ดันลืมมาไปตั้งตากแดด ใบเสียเลย จ่าเพาะก็จะโตให้เป็นต้นใหญ่ เนี่ยทุกคนเห็นไหม แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันโตมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่จะสวยมากใบก็จะใหญ่ อันเนี้ยไปโดนแดด แดด แรงไปไปตั้งไว้อะ เสียหมดเลย
ได้แล้วแม่
ฮะเออ
เอาแค่กับอันเดียวพอแล้วมั้ง
พอพอพอแล้วก็เทดินให้แม่อีก เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง
นี่นะครับก็เราก็จากดินเจ็ดถุงร้อยนะครับก็มาผสมกับ ใบหูกระจงนะครับต้นหน้าบ้าน มันก็จะเขาเรียกอะไรดินมันจะโป่งขึ้น
โป่ง
โป่งขึ้นแล้วก็รากมันก็จะเดินดี
เวลา เวลาเรารดน้ำมันก็จะไม่นั่นด้วยไม่แน่นดินไม่แน่นถ้าเราผสมใบไม้
ใช่ดินไม่แน่นระบายน้ำได้ด้วยไง
มันระบายน้ำ เอาดินเทให้แม่
นี่ก็จะเป็นดินแบบนี้นะครับคือใครปลูกต้นไม้เขาก็รู้อยู่แล้วเขาก็ต้องปลูกใช้ซื้อดิน ซื้อดินเจ็ดถุงร้อย
เจ็ดถึงร้อย
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเราเป๊ะ แต่ก็สูตรเดียวกันแหละงัดว่าเขาก็ขายแบบนี้เหมือนกันแหละ
เออ
ทุกที่ มันจะมีพวกเขาเรียกอะไรนะมะพร้าวสับ
เขาสับด้วย
มะพร้าวสับแล้วก็ใบก้ามปูอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คลุกเคล้า ไปด้วยกัน
พอป่ะนะแม่ดินนะ
พอพอพอ
ไม่เอาอีกถุงนะ
เอามาก็ได้เอามาก็ได้ เพราะว่านู้นมันตื้น ใบไม้น้อยไปไหม
พอแล้วก็นี่ดินเขาดีอยู่แล้วดินเขามีมะพร้าวอยู่แล้ว
อืมมะพร้าว
มันโป่ง
อ๋อใช่
ใส่อันนี้
อืม มาเดี๋ยวแม่ใส่เองเอา
อันนี้ออก
เออ แล้วยังไงอะ
นี่กี่ปีเนี่ยแม่เอ้ยกี่กี่เดือน
ประมาณ
อันเนี้ย
สี่ห้าเดือน เพาะเม็ดเพาะไข่อะเพาะไข่อะ
ใช่หรือเกินแล้ว สี่ห้าเดือน
เออสี่ห้าเดือน
ตอนแรกนะครับมันจะเป็นไข่เป็นเม็ดๆอ่ะเป็นลูกๆเล็กๆอ่ะเหมือนลูกกระสุนนะ
เหมือนไข่ ใหญ่กับไข่จิ้งจกหน่อย
อืมเล็กๆนะครับมันจะอยู่ในกก
เล็กๆอืม
ในกกตามรากแล้วเราก็
แต่แม่ว่านะ
แยกมาเพาะ
ต้นเนี้ยถ้าเราหาเจออีกเนี่ยไข่อะแต่มันเหนื่อย
ไม่น่ามีแล้วมันยังต้นเล็กเออแต่ตอนนั้นเราต้นเล็กๆอย่างนี้เราก็มีนะตอนนั้นเราซื้อจากตลาดนัดอ่ะ
ใช่ซื้อมาจากตลาดนะต้นเล็กเท่านี้แน่แต่นี่เอาใส่
อาจจะไม่ได้แงะอันนี้ออกมาเลย
เนี่ยนะ
แม่ใส่ไปก่อนเลย เนี่ยมันต้องเอานี้ออก
อืม
ดินยังดีอยู่เลยนะ
อืม
ดินกระถางเก่าอ่ะ แล้วกระถางเก่าเอาไปเอาไปปลูกอะไร
ไม่ก็เอามาผสมไง ก็นี่ไงใส่ต้นเล็กนี่ เปลี่ยนมาเลยมันจะได้โต
เนี่ยรากแน่นเลยเนี่ย มีไหมเนี่ย
ว้าว
เราไม่ดูเลยเนี่ย เผื่อมีนะเนี่ยไข่อ่ะ เพราะว่าจริงๆเขาให้เขาเขาบอกว่าให้เอาไปล้างน้ำมาไปฉีด
ใช่
หรือเราไม่ไม่เอา
ไม่ต้องแล้วเรามีเยอะ
แต่เราก็มีเยอะแล้วมีเป็น
มีเยอะ
เอางี้เลยเนาะ ใส่ที่ พอป่ะ
อ๋อ
แต่เนี้ยต้นอันเนี้ยสวยนะต้นเนี้ย
สูงกว่านี้แล้ว สูงกว่านี้แล้ว แต่ต้นนี้ไม่ได้ตากแดดต้นนี้ตากแดดใบหมดเลยอะ เสียเลยอะสูงไป
สูงไปแล้ว
เอาให้เท่ากับต้นนี้
ไม่เดี๋ยวมันก็มันมีแตกยอดใหม่ตลอด พอปะเนี่ย
โอเค
ใส่ดิน
โอเค อืม บ้านจะเป็นป่าแหละ
บ้านจะเป็นป่าอย่าอย่าท้ายคลิปเดี๋ยว แพนกล้องไปให้ดูว่าบ้านเราเป็นยังไงนะครับต้นไม้ ต้นไม้เยอะมากนึกว่ากรมอุทยานแห่งชาติ
พ่อบอกจะปลูกอะไรกันนักกันหนา เราชอบอะ แต่แต่ทุกคนนะปลูกเยอะกันนี้ไม่ได้เหนื่อยสองกระถางนี่ก็
ต้นไม้มีเยอะมาก นี่แต่ต้องบอกเขาด้วยนะบอกเขาอย่าหาสาระนะครับจากจากคลิปเราเพราะว่า
เหนื่อยแล้ว ใช่ไม่มี
เราเขาเรียกอะไรอะปลูกไปเรื่อยเราแบบ ก็เหมือนที่ที่คนปลูกอะเราแบบแนะนำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราก็เลี้ยง
ไม่ได้ อืม
ตายมั่งรอดมั่ง
<laughs>
สลับกันไปนะครับ
เดี๋ยวแม่จะเอาเนี้ยเอาเอาหมดแล้วกระถางแม่จะปลูกอันเล็กนี่
พอแล้ว
ไม่ใช่แม่จะเปลี่ยนอันเล็กนี่
ต้นเล็กไง
เออ
โอเคได้แล้ว
สวยเนาะทุกคนต้นเนี้ยแต่ต้นนี้ไม่สวยเลยต้นนี้โดน แดด ใบเหลืองหมดเลย
เนี่ยแค่นี้แค่สองกระถางหอบแล้ว
เอาต้นเล็กไหมแม่เดี๋ยวแม่ไปเอาดินก่อน
แล้วจะยกไปยังไงไหวเนี่ย
ไม่เอารถลากมาพี่
รถ รถลากก็มีไอ้ตัวแมลง
พ่นแล้วพ่นยาไปแล้ว เดี๋ยวเอาดินอีกไม่พอ นะไปเอาใบไม้แม่
ก็นะครับสำหรับเขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบว่าเวลาเรามีเวลาว่างนะครับ ที่บ้านก็จะชอบปลูกต้นไม้นะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ทุกคนในบ้านเลยก็จะปลูกต้นไม้กันนะครับ แยกแยกไปแบบเหมือนแบบบางทีเราซื้อจากตลาดอย่างเงี้ย ต้นเล็กๆ
ซื้อมาต้นเดียวนะ แล้วก็เอามาแยกนะได้เต็มเลย
ซื้อมาหนึ่งต้นแล้วพอมันโตขึ้นปีสองปีเราก็เอามาแยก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 
เต็มเลย แยกแยกไว้ได้เต็มเลย
ได้เต็มบ้านเลย นี่แม่เอามาทำอะไรเนี่ย
นี่แม่จะแยะต้นเล็กนี่
งั้นเราขยับออกกันนะแม่ขยับมานี้หน่อยไม่ได้เข้ากล้อง
มัน นะ อันนี้
แค่นี้ก่อน
อันนี้
นี่อันนี้อันนี้ไม่อันนี้เราไม่มีกระถางแล้วอะเราเอากระถางเก่าเราไม่ได้ซื้อกระถางใหม่อะใส่กระถางเนี้ยต้นเล็กอะ
มันมีต้นเล็กอีกไหมเหรอ มาเปลี่ยนซะเลยดินนี้ ไปยกมาอีกปะเนี่ยเอาเล็กๆเนี่ยเออเอาเล็กๆมาเปลี่ยนเป็นใหญ่เอาเล็กๆมา
เอาอีกเนี้ย
เพราะว่ามีกระถางเอามาอีก สองต้น สองต้น ในเมื่อทำแล้วเนาะทุกคนนี่ เอาเล็ก เปลี่ยนจากกระถางเล็กก็เป็นกระถางกลาง <laughs> มันจะได้งาม เพราะว่าถ้าอยู่กระถางเล็กอย่างเงี้ย มันก็จะแง่งไม่โต เนี่ยเห็นไหม มันจะเล็ก มันก็จะเล็กอยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราย้ายมาปุ๊บ มันก็จะโต มันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นพุ่มใหญ่ จะสวย
มาแล้ว
ไม่ใช
นี่นะครับ อัน่นี้
ต้นเล็กๆ
อันนี้เราก็เพาะไว้นะครับ ก็มีหมดแล้วแม่ มีแค่นี้แล้ว
ไม่กระถางเล็กอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ที่แม่เพาะไว้อ่ะ
มันมีอันเล็กเลยแล้วมันต้นมันไม่สวย เอาไว้งั้นก่อน มันไม่งาม อันนี้มันงาม
ไม่ใช่ อันนี้มันต้องใหญ่ เอาไอ้นั้นให้แม่ได้เสียม
มีกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะ
เจ็ดต้นไอ้ต้นนั้นมันเป็นแบบมันเล็กๆอ่ะ
เอาเอา
อันนี้เอาอันนี้เอานี้
เอาเนี่ย เอาเนี่ยนะใส่อันนี้ให้แม่นะ เดี๋ยวแม่จะไปเอากระถางมาใส่นี่กระถางใหญ่
อืม มีอีกหรือกระถางใหญ่
เออ มีตรงนี้
นี่กระถางใหญ่ใส่ต้นนี้
นี่เออ เดี๋ยวไปหากระถางใหญ่ก่อน เดี๋ยวมานะ
งั้นงั้นปลูกเลยนะต้นนี้
เออ เอา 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 เอาเล็กเนี่ยใส่
อืม
โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอาไอ้นี้อีก
ช่วงนั้นนะครับ ก็ที่ที่ปลูกซื้อมาปลูกก็คือตามกระแสนะครับ ช่วงนั้นขายต้นละตั้งสามสี่ร้อยบาท ต้นนี้เนี่ยนะครับ ต้นแก้วสารพัดนึกเนี่ยช่วงนั้นกำลังฮิตฮิตไม้ด่างแต่เราไม่มีตังค์ซื้อไม้ด่างนะครับ ก็ ซื้อแก้วสารพัดนึกเอาเพราะว่าแก้วสารพัดนึกก็เป็นต้นไม้ที่ผมว่าสวยมากนะครับ ใบเพราะมีลายลายเป็นสีขาวด้วยใส่ซะเต็มนะดินยังไม่ได้ใส่ต้นไม้เลย ดินดีมากนะครับ ปกตินะครับถ้าใครที่ชอบต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบแยกต้นไม้ด้วยก็คือถ้าสมมติมีต้นไม้ต้นเล็กๆลูกมันอย่างเงี้ยนะครับออกมาก็เราก็ถ้าขยันแยกเราก็จะมีต้นไม้ใหม่ๆตลอดนะครับเอาไว้ไว้ตกแต่งข้างรั้วบ้านนะครับ ส่วนใหญ่เราก็มีเวลาว่างเราก็จะปลูกต้นไม้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่บ้านนี่พร้อมแยก ตลอดนะครับเพราะว่าต้นไม้มีเยอะมาก ต้นไม้ข้างบ้านปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับ แม่พอต้องใส่แค่นี้
พอดินี่
ดินไม่เอาแล้วมั้งดิน ดินแน่นปึกเลย
เดี๋ยวผสมใบไม้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนผสมใบไม้
เนี่ยนะครับอย่างบางทีเนี่ยเราใช้ดินบางทีเราเอาดินที่บ้านมาปลูกเลยนะ
อืม
เหมือนแบบว่าเราขุดดินขุดดินข้างบ้านเนี้ยมาลงต้นไม้แรกๆอาจจะดีไง
มันต้องเชื่อ อืม
มันได้แต่พอฝนตก
นาน
นานไปเรารดน้ำแล้วน้ำขังปุ๊บมันไม่มีการระบายปุ๊บกลายเป็นดินเหนียวไปเลย
ๆมัน แน่นไปเลย
จริงๆก็ต้องแนะนำทุกคนนะครับว่าถ้าใครแบบปลูกต้นไม้เนี่ยควรจะซื้อดินถุงดีกว่าเอามาผสมด้วย
เอามาผสมด้วยไง
ดินถุงเจ็ดถุงร้อยอะไรแบบเนี้ย เอามาผสมด้วยก็จะดีกว่า
ดินนี่มันแน่น
มันระบายน้ำได้ดีกว่า ถ้าเป็น ดินถุง นี่เราใช้ดินบ้านเราเป็นดินเป็นปึกเลย
ไม่แต่เราก็ผสมใบไม้มันก็จะใช้ได้เหมือนกันอันนี้เราไม่ได้ผสมเลยเนี่ย
ไม่ได้ผสมเลย
มันถึงแน่นน่ะ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็เอาลงข้างล่าง ใส่ต้นเดียวมั้ง
ต้นนี้ต้นเดียว
ใส่ต้นเนี้ยต้นนี้ต้นเดียวมั้ง
เดี๋ยวดิ แน่นอยู่
พอแล้วมันก็ลึกแล้ว
เออ
ได้กี่กระถางเนี่ยสาม สามกระถาง วันนี้ก็มาปลูกต้นนี้อย่างเดียวนะครับต้นแก้วสารพัดนึก
สารพัดนึก
และเดี๋ยว นี่อะไร
เดี๋ยววัน
ถ้าเรามีซื้อกระถางมาใหม่หรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวเราก็เอามาแยก
เรามาแยกอีก
ต้นอื่นอีกเรามีเฟิร์นมีอะไรอีก
มีอีกหลาย ที่ที่แม่จะแยกมีอีกหลายอย่างหลายแบบ
มีเฟิร์นมีอะไรเรา
มีหลากหลาย
ไม้ใบก็มีไม้ใบอะไม้ใบสีชมพูไหม เขาเรียกใบอะไร นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยข้างหลัง
เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเดี๋ยวเรายกตัวอย่างยกตัวอย่าง
นู่นนู่นนู่นยกกระถางเด้
เนี่ย
นี่กระถางเล็กเนี่ยแต่อันนี้ไม่สวยนะ
อันนี้ไม่สวยเลย
นู่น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 กระถางใหญ่นู่น
เนี่ยครับมันจะมีมันจะมีต้นแบบเนี้ย ไม่รู้ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรอ่ะ
นู่นนะกระถางใหญ่ให้เขาดูยกมาสวยมากอันนั้นนะไหวไหม
หนัก
หนัก
แต่อย่าเราค่อยแยก อันเนี้ย
นี่ไง
เรามีเยอะมาก
นี่จะเอามาให้ดูค่ะ
ไหนอะ
นี่สวย
ต้นมันใหญ่
ให้เขาดูไงแต่อันนี้เราไม่ได้แยกเรามีต้นเล็กที่จะแยกอีกนี่ค่ะสวยไหมคะ
ก็ต้นเล็กกว่าใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
เนี่ย เขาเรียกต้นอะไรจำไม่ได้
ไม่รู้ใบมันจะออกสีแดงส้มๆแดงๆเหลืองๆแล้วแต่มันจะเหมือนมันจะเปลี่ยนไปเอง
หันออกเดี๋ยวนี้โอ้โหหันออกนี่
ดูนู่นก่อนมันก่อน
ดูยาดมด้วย
ดี
อ่าไม่เจอ
มีแล้วเนี่ย
คืออันนี้อะไรใส่ปุ๋ยไว้
ใส่ปุ๋ยเราต้องใส่ปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
ปุ๋ยเขาเรียกอะไรปุ๋ยสูตร
นี่เอาดินนี้สิ
ละลายช้า
อืม
ดีเลย ได้กี่ต้น หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยว มีกระถางอีกอะ
พอละ
ไหนๆใส่แล้วก็ใส่ไปเลย
โอเค
ต้นสาม
วันนี้นะครับก็แค่นี้ละ เนี่ยแค่นี้เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อย
ก็เดี๋ยวถ้า วันไหนเราหาต้นไม้อะไรมาปลูกเราจะแยกต้นไม้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน
พอแค่นี้ค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้ว
เนี่ยได้เนี่ยวันละนิดวันละหน่อย
แต่สวยนะ
เห็นไหมล่ะ
มันต้นใหญ่แล้วด้วย
ถ้าถ้าเราเอามาจากกระถางเล็กเอามาใส่ใหญ่ปุ๊บ
มีเขาเห็นไหม
แล้วมันจะงามจะเนี้ย จะงามใหญ่จะสวย
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นพุ่มออกมา
แต่อันนี้เนี่ยเสียดายทุกคนอันนี้มันมันน่าจะเขาเรียกอะไร
แม่ลืมหยับไปแต่เอาไปตากแดด
โดนแดดด้วย
โดนแดดไหม้เลยใบอะ แต่ไม่เดี๋ยวเราเอาไว้ในร่มนะสักพัก มันก็จะดี
ใช่ โอเคก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเราจะมาถ่ายมาไลฟ์ส่ดอีกก็เราปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยววันหลังถ้าสมมติน้องนิวมาเดี๋ยวจะบังคับ
ใช
บังคับน้องนิวมาช่วยปลูกด้วยน้องนิวไม่ค่อยปลูกต้นไม้
<laughs> หลานสาวไม่ค่อยชอบทำแบบนี้
หลานนิวนะครับถ้าใครติดตามจะมีหลานคนเล็กอีกคนนึงฮะหลานผู้หญิง
ช่วงนี้อยู่กับแม่ไม่ได้มาเพราะว่าเรียน
น้องนิวนะครับอยู่กับแม่ ใช่ติดเรียน
ติดเรียน
ก็โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแม่ยกเลย
เดี๋ยวแม่เอารถแม่เอารถแม่ไม่ไหวอย่างเงี้ย
ยกเก็บเลย ยกไม่ไหวแล้วเนี่ยหนัก
ต้องเอารถ